สวัสดีครับเพื่อนๆที่เคารพรักที่ขายของอยู่บนเว็บไซต์ eBay ทุกท่านนะครับ แล้วก็ที่ขายของออนไลน์ทุกคนเลยนะครับวันนี้นะครับผมก็จะมีเครื่องมือดีๆนะครับ ที่จะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้ทราบกัน คือบางทีเนี่ยเราคิด keyword ไม่ออกนะครับ คือเราไม่รู้จะหา keyword อะไรดีที่ จะเข้าไปหาสินค้าขายดีอยู่ที่บนเว็บไซต์ eBay นะครับผม วันนี้ผมก็จะมีเครื่องมือดีๆ มาบอกกันนะครับ แต่ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ช่อง เซียนเป็ดนะครับ ช่องเซียนเป็ดที่ได้บอกเครื่องมือดีๆ อันนี้ให้นะครับผมนะครับ ถ้าใครอยาก เก่งเกี่ยวกับทางด้านทำ Affiliate นะครับ ก็ไปติดตามช่องเซียนเป็ดได้นะครับผม และก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอสวัสดีหลังปีใหม่นะครับ ก็ใครที่ กลับมาทำงานแล้วอะไรแล้วมาสู้ชีวิตแล้วก็ขอให้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ พบแต่เจอสิ่งที่ดีๆนะครับผม แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้กลับมาทำงานนะครับ ยังไม่ได้กลับมานะครับ ก็เวลาเดินทางนะครับ ก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ขับรถดีๆ ปลอดภัยนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ เครื่องมือดีๆนี้ก็คือนะครับ เพื่อนๆก็เข้า Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ฟรี เดี๋ยวผมหาก่อน ไม่เป็นไร ฟรี นี่ครับ free Keyword Generator นะครับผม เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็อันแรกเลย Free Keyword Generator 2 นะครับผม เสร็จแล้วเขาก็จะมีให้นะครับGoogle เป็นBing เป็น YouTube เป็น Amazon ให้คลิกตรงนี้ครับทำไมผมเลือก Amazon ครับทำไมครับ เพราะว่า Amazon เป็นเว็บไซต์ที่ขายสินค้าอยู่ ที่สหรัฐอเมริกาใช่ไหมครับเป็นเว็บไซต์อันดับหนึ่งของสหรัฐอเมริกาที่เครื่องเราจะขายสินค้าใช่ไหมเราก็ต้องเจาะจงไปเลยนะครับ ว่าเราจะขายสินค้าเนาะประมาณนี้โดยมากเขาจะเข้าไปหาสินค้ากัน นะครับผมเราก็จะเอา keyword ตรงนี้มาอ้างอิงสมมติว่าเราคิดอะไรไม่ออกแล้วเราพิมพ์คำว่าไทย นะครับ พิมพ์คำว่าไทย ปึ๊บ แล้วก็กดนะครับผม นี่ เขาก็จะมีขึ้นมาให้อันดับแรกเลยมวยไทยนะครับ 8,000 8,000 หรือ 80,000 นะครับผม ประมาณนี้ นะครับถ้าเกิดเป็น 8K ก็น่าจะเป็น 8,000 อันนี้น่าจะเป็น 80,000 นะ นะครับผม เสร็จปุ๊บนะครับก็ดูมาเรื่อยๆนะครับโดยไม่คืออันดับแรกเลยเนี่ยก็คือจะเป็นมวยไทยเนาะ นะครับผมแล้วก็เป็นชาไทยนะครับเพื่อนๆก็คือสามารถที่จะเอา keyword ตรงเนี้ย เนี่ยคือสามารถที่จะก๊อป keyword ตรงเนี้ยไม่ใช่คือไม่ใช่ก๊อปทั้งแผงนะคือก๊อปที่เป็น ที่เป็นไทยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่ผม บอกว่าเวลาหาสินค้าขายดีโดยมากคือเราจะไม่เจาะจงสินค้าอะไรประมาณนี้เนาะถ้าเกิดว่าเราใช้คำว่า T เนี่ยมันจะเจาะจงกันไปก็ใช้คำว่าไทยอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนี่ครับใช้คำว่านี้อันนี้ก็ได้นะครับผมเลื่อนลงมาดูเรื่อยๆนะครับเนี่ย แต่ว่าตามนี้เลยอันดับหนึ่งก็จะเป็นมวยไทยเพื่อนๆก็ใครที่มีความรู้เกี่ยวกับทางด้านมวยไทยอะไรเงี้ยพวกนวมพวกอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถก็เอามาขายได้นะครับแล้วก็ใครที่ไม่มีความรู้ก็สามารถศึกษาได้เพราะว่า สินค้าตรงนี้นะครับก็ คือใช้เวลาศึกษาไม่นานเท่าไหร่ไม่เหมือนกับพวก ประเภทแบบปลาตู้ปลาอะไรอย่างนี้นะครับปลาสวยงามอะไรประมาณนี้คืออันนั้นเป็นละเอียดอ่อนมากๆนะครับผมอันนั้นผมเลยไม่ค่อยแนะนำ นะครับเนี่ยครับนี่ก็เป็นกางเกงเลนะครับผมนี้ก็ลองก๊อป keyword แล้วก็เอาไปค้นหาดูตามที่ผมเคยแชร์ประสบการณ์เอาไว้เลยก็ได้นะครับวิธีหาสินค้าขายดีบน eBay นะครับผม ลองมาอีกคำหนึ่งซิ นะครับคือเราอย่าเจาะจงให้มันเป็นสินค้าโดยตรงครับ ลองคำว่า fast นะครับผมจะมีอะไร ปั๊บก็กดเข้าไป นะครับ นี่ตอนแรกก็จะเป็นชื่อหนังนะครับผมเป็นชื่อหนังเนาะ ก็ 30,000 นะครับก็ fast charge นะ fast slim สินค้าที่เกี่ยวกับการลดน้ำหนักอะไรประมาณเนี้ยก็สามารถขายได้นะแต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะครับก็เลือกสินค้าที่มีคุณภาพแล้วก็ปลอดภัยนะครับผม ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับผมเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกเอา keyword ตรงเนี้ย นะครับว่าคนใน Amazon เนี่ยเขาหาอะไรกันนะอะไรเงี้ยเราก็เอาไป ขายหาสินค้าประเภทนั้นไปขายบน eBay ก็ได้เพราะว่าeBay ก็เป็นเว็บไซต์ของ ที่สหรัฐอเมริกาเหมือนกันนะครับผมนะก็ประมาณนี้นะครับผมวันนี้ก็มาสั้นๆแต่เพียงเท่านี้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์ ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่คิดหา keyword ไม่ออกนะครับ ก็จะเป็นแนวทางประมาณนี้นะครับผมสวัสดีก็เอกออนไลน์สายชิวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ฝาก LINE กลุ่ม ที่อยู่ด้าน ใต้วิดีโอนี้ด้วยก็แล้วกันเป็น LINE กลุ่มเกี่ยวกับการแชร์ประสบการณ์ในการ ขายสินค้าบนเว็บไซต์ eBay นะครับผมนะโอเคนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ